หลัง ดีเจ พลิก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  ดูด้านข้างแล้วก็ย่อลงครับ เราจะ freeze หน้าหนาว freeze ดัดข้าง
So lean your knee
ดัดข้างใช้
side. Yes.
มือ
ร่างกายให้กับทุกท่านนะคะ
นะครับ
เราจะมา warm Thailand fourteen ปิยนุชสุขชาติ Thailand
สวัสดีครับ
Hello everyone. One, let's go! twenty-one K. Here, congratulations, our champion, Hindu Hirune from Ethiopia. Number fourteen, ปิยนุชสุขชาติ from Thailand. Congratulations.
ผู้หญิงเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ยินดีด้วยนะคะ อีกหนึ่ง Open นะ Congratulations Changi from Indonesia. มาแล้วนะ Congratulations มาแล้วต่อไปของเราเนี่ยเจ้าบิ๊กและเจ้าเบลนะบิ๊กนัทวุฒิอินโนและเบลนัทวุฒิอินโน Congratulations. On Kevin from Japan. And number seven, Daran Jupa from Thailand. เยี่ยมมากค่ะ มาเลยและเนี่ย our wheelchair runner, congratulations! Well done, number six eight two one.
อ่าครับผมห้าสี่สามสองครับ โอเค พร้อมครับห้าสี่สามสองครับเออสี่สามสองครับ
ใช้สมาร์ทโฟนนะคะสแกนคิว อาร์ code ที่อยู่บนบีบได้เลย
สามสองเล่นกล้องได้เลย โอเคครับ